เฮ้ย โอ้ห้าดาวโผล่มา ห้าดาวโผล่มาอะไร โอเคครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ก็ผมนะครับ Sainoser วันนี้นะครับ เราจะมาเปิดตู้โอบิโตะสิบครั้งกันนะครับ แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาลุ้นกันว่าผมนะครับ รอบนี้จะเกลือหรือเปล่า หรือว่าผมครั้งนี้จะไม่เกลือ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง อันนะ ตามที่คาดไว้ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยผมนะครับเป็นคนที่แบบ ดวงไม่ดีนะ แต่ผมเชื่อว่าครั้งนี้นะ ครั้งนี้ผมจะต้องแบบ ได้อันติแน่นอน ผมมีความเชื่ออย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไป เริ่มกันที่ใบแรกก่อนเลย มา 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 โอ้โห ฟึบ เอาว่ะโอบิโตะ skill ปะเนี่ย ไม่ skill โอ้ยมันต่อเนื่องเลยว่ะแบบ งั้นต้องไม่ต้องลุ้นแล้วงั้นไม่ต้องลุ้นแล้วกดกดกดจิ๊บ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 แบบ อ่า เริ่มไม่ได้แล้วต้องหยุดก่อนสี่ดาวสี่ดาวยังไม่โผล่มาเลยนะรอบนี้สี่ดาวยังไม่โผล่เลยนะเกลือกว่าครั้งที่แล้วไม่ได้นะโห เฮ้ยโอ้ห้าดาวโผล่มา ห้าดาวโผล่มาอะไรอะไรเอาบิโตะอะไอ้เหี้ยกูได้โอบิโตะ ดีใจมากโคตรดีใจบอกเลยมาเอาอะแคป ต้องแคปนะเว้ยต้องแคปคือแบบเราสุดยอดจริงๆบอกแล้วว่าครั้งนี้เราต้องได้เว้ย เอาว่ะมาตัวอื่นอะไรก็ได้แต่ขอ skill ครบนะครับเหนื่อยกับการหา skill มาอีก อ๋อยังนะเมื่อกี้เราได้ไปหนึ่ง skill กับ ulti แล้วนะขาดสี่ดาวกับสองอีกหนึ่ง skill นะครับมานี่อันนี้เราได้ซ้ำนะครับ skill แขน น่าจะเกลือแหละที่เหลือไม่น่าจะได้แล้วนะ เอาเฮ้ยอย่างน้อยก็ไม่เกลือยังได้ ulti ยังได้ ulti โอ้คุ้มดีใจแล้วแต่ทางรอบนี้สบายแล้ว <laughs> ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยนะมา โอเค นะโอเคนะก็เป็นยังไงกันบ้างแบบเล็กๆเล็กจริงๆผิดอันนะครับผิดอันสามนาทีแล้วกัน สองสามนาทีก็ถ้าใครชอบนะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ไปรวมกับ New Patch เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับสวัสดีครับผม Sainoser นะครับก็วันนี้นะครับมารีวิวไม่ใช่ดิมา New Patch นิดนึงกันอ่ะตัวละครที่มาใหม่ข่าวสารต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างหรือว่ายังไงกันบ้างนะครับหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวดูแป๊บ ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเกี่ยวกับเรื่อง support same bug some bug อะไรเนี่ยบางอย่าง สอง นะครับ เป็นฉลอง หนึ่ง ปี เป็นดันอันใหม่นะครับ ก็ยังขยายเวลาให้ได้อยู่ไปล่ากันนะครับ ยังหมดเขตวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือน สิบสอง นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่ไปลงก็ไปลงกันได้ อันนี้ก็ดันอันเดิมนั่นแหละ แต่ว่า mission มันสุดแล้วนะครับ เป็น limited card การ์ดก็เทียบกับเทียบกับ stack สายสีแดงเลยนะ ก็ดีมากๆนะครับ ดีมากๆ ต่อมา login bonus โอบิโตะนะครับ ก็จะได้เป็นตั๋ว summon ticket สาม ยี่สิบห้า ชิโนมิ หมื่น ability แล้วก็ ห้า summon ticket นะครับ อ่า อันนี้นะครับ เจ็ด วันนะครับ รวมเป็น ห้า summon ticket มาต่อไปนะครับ ก็จะเป็น return นะครับ replay นั่นแหละ ก็คือดันซาสึเกะนะครับ return ให้ล่ากันนะครับ แล้วก็ตัวละครนี้เป็นสายสีฟ้า ซึ่งถามว่าดีไหมดีมากนะครับ ถ้าใครที่หลายคนเคยเห็นผมเล่นหรือว่าผมรีวิวไปเนี่ย ตัวซาสึเกะเองเนี่ย ค่อนข้างจะมีประโยชน์ skill ก็กว้างนะครับ แล้วก็ ulti ก็กว้างด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่ายังคงเทียบกับกว้างทั้ง map แบบนั้นไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ Pick Up Summon อิทาจินะครับ vs ซาสึเกะก็เปิดให้ล่ากันอ๋อเดี๋ยวนะ รอบนี้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมขออภัยนะ มันเป็น เดี๋ยวนะ ดันล่านี่มันเป็นของอิทาจิเหรอ เป็นของอิทาจิเหรอ หรือว่า เอ้ย เป็นอิทาจินะ เป็นเศษอิทาจิ ผม ผมเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ ผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ไม่ตั้งใจจริงๆ พอดีว่าสับสนกับรูปปกมันนิดนึงนะครับ โอเค ก็อิทาจิดีมาก ดีมากๆเลย ใช้ทั้งกันบ้าน บุกบุกบ้านยังพอได้ ตัวตามได้นะครับ คือดีมากๆ แถมยังมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างเยอะมาก ๆ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใครที่ไม่มีก็ไปเอากันนะครับ ไปล่ากันไม่ใช่ไปเอากันนะครับ โอเคนะครับ ก็ต่อมานะครับ ก็เป็นดันโอบิโตะนะครับ ก็เป็นซาสึเกะ เอ้ย คาคาชินั่นแหละ ไปสู้กับคาคาชินะครับ แต่ได้โอบิโตะเป็นตัวละครใหม่นะครับ ที่มาฉลอง หนึ่ง ปีพร้อมกัน แล้วก็อันนี้นะครับ ประเภท Annihilation นะครับ จะตีคาคาชิแรงขึ้นนะครับ พวกประเภท Annihilation นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็น Challenge อันใหม่นะครับ ฉลอง หนึ่ง ปีนะครับโฮคังเงะ Underway เป็นดันที่ถึงวันที่ สี่ เดือน สิบสอง เองนะ อันนี้น้อยหน่อยนะครับ มาแค่ไม่กี่วันเอง ห้า วันนะครับ เป็น stage นะครับ เป็น stage ให้เราขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ชิโนบิได้ของรางวัลมากมายนะครับ เป็นดันที่ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เราควรรีบๆลงนิดนึง ต่อไปอันนี้ก็เป็นตู้ summon pick up นะครับ เป็น สิบ หางนะครับ แล้วก็ได้ ticket เหมือนเดิมนะครับ ticket ไอ้ตรงนี้เหมือนเดิมเอาไปเปิดตู้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ new ชิโนบิเพิ่มโอบิโตะจอยเข้ามาในเกมนี้แล้วอ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ หนึ่งพัน แคมเปญนะครับ เป็นการ์ด stack หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่มีการ์ด stack ทำไมโอบิโตะไม่มีการ์ด stack ใบเดียววะ ทำไมของคนอื่นมี โอเค อันนี้ก็เหมือนแค่บอกเฉยๆนะครับ แล้วก็ดูนิดนึง ขอดูเรื่องเซลล์นิดนึงนะครับ เออ ไม่มีแพ็คโอบิโตะนะ เสียใจ เสียใจ จริงๆ ถ้ามีโอบิโตะจะดีกว่านี้นะครับ แล้วก็มีมาดาระกับโอบิโตะขาย กระดุมนี่ก็ต้องเก็บใหม่ โอเค ต่อมาเรามาดูเรื่องโอบิโตะกันนะครับ โอบิโตะนะครับ เป็นตัวละครสายสีฟ้านะครับ แต่ว่าดี ถามว่าดีไหมอ่ะ ดีมากนะครับ ตัวละครสายสีนี้คือดีโคตรๆอยู่แล้ว แต่คือเรื่องด้วยตัวเขานะครับ เป็น ulti ของเขา cooldown ร้อยยี่สิบวิทำให้การใช้งานเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวเรื่องรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง skill กันนิดนึงนะครับ ของในตู้ summon นะครับอ่าเนี่ยมีอิทาจิให้เปิดนะครับ ส่วนอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่อยากได้ก็ไปลองดูนะครับ อันนี้อะไร อ๋อ มาดาระก็ยังมีให้เปิดนะครับ แล้วก็แต่อันนั้นออกไปแล้ว โอเคนะครับ skill แรกนะครับ Ten Tail นะครับ ก็เรียก Ten Tail Curse Explosion on the food area เหมือนแบบความเสียหายลงพื้นนะครับ แล้วก็ทำ damage เป็นวงกว้าง cooldown ร้อยยี่สิบ วินะครับ เป็นประเภท Annihilation อีกแล้วนะครับ พาวอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันนิดนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้กันนิดนึง โห มีมุมตรงนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองตั้งแต่อยู่มุมนี้เลย มันจะโดนว่า อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ โอ้ย ทั้งแผนที่เลยปะเนี่ย เฮ้ย คือถ้าทั้งแผนที่มันโกงมากเลยนะ คือเรา เดี๋ยวเราขอลองอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขอลองอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาลองเลยนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บ เราใช้เลย โอเคนะ คือทั้งแผนที่จริงๆนะ คือทั้งแผนที่เลย แล้วก็โกงมาก โกงมากนะครับ แล้วก็เนี่ย จากที่ลอง test ทั้ง map เลย โอเค โคตรโกงนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมแปลผิดนะ แต่สุดท้ายนะก็แปลถูกนะครับ แล้วก็โกงมากนะครับ ulti ขนาดนี้คือเวอร์ครับ เวอร์มากๆ กะจังหวะยากนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าเราหนีไปอยู่มุมไหนเราก็โดนอ่ะ แล้วเราเพิ่งมาอย่างเงี้ย เราเพิ่งมาเข้า warp มาอย่างเงี้ยปุ๊บ เราก็เอาละจะทำไงต่อนะครับ โอเค เรามาดู skill ต่อไปกัน ก็จะเป็น Boom Blast Dance นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เป็นไฟเวกเตอร์ที่เคยให้ดูก่อนอันนี้เหมือนเป๊ะนะครับ แต่ว่า cooldown อยู่ที่ หก วินะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองใช้นิดนึง โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ skill ไฟ ประมาณข้างหน้าตรงนี้นะ ประมาณนี้ ถามว่าดีไหมก็ยังเทียบกับมาดาระไม่ได้นะครับ ยังเทียบกับมาดาระไม่ได้จริงๆ เพราะว่าของมาดาระเนี่ย ผมว่าดูไอ้นี่กว่า อ๋อ ผมยังไม่ได้ดู action ตัวละครเลย ขอดูหน่อย ขอลอง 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 โอ้โห มีช่วง iframe ด้วยนะ แบบว่าช่วงที่ warp ไป warp มาจะ iframe นิดนึง นิดเดียวเองนะ ผมว่าเฉยๆอะ skill นี้มันยังไม่เท่า มันยังไม่ไม่ impact เท่ามาดาระนะ แต่ว่าความสามารถเหมือนกันนะครับ ความสามารถเหมือนกัน พวกตระกูล skill ไฟนี่น่าจะเป็น release นะ เดี๋ยวผมดูแป๊บ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นเมนู palette นะครับ เมนู palette ก็ทำ damage over time นะครับ ระยะนานก็โอเคนะ แต่ skill มันก็จะมีให้ดูแค่นี้หรือเปล่า อืม หลายนาทีแล้ว ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้โฮปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้โฮปนะครับโฮปจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ